สวัสดีครับ Navaphut Channel วันนี้จะพามาดู พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธาน เนื้อสีม่วงครับ เพื่อนๆมีสะสมกันบ้างหรือยังครับ จะพามาดู ความเป็นธรรมชาติของ พระที่มีเนื้อมวลสารเป็นสีม่วง แล้วเนื้อจัดๆครับ มวลสารจัดๆและความเป็นธรรมชาติของ เนื้อองค์พระ นี่ครับในส่วนตัวผมว่าสวยงามครับ นี่ครับดูรอบๆองค์ครับ เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับอันนี้ดูรอบๆองค์ไว้ก่อนครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาตินะครับดูเนื้อที่ผ่านกาลเวลาเป็นร้อยปีครับ เขาจะ ปะทุออกมา เนื้อด้านในจะปะทุออกมาด้านนอกนะครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติครับ คราบต่างๆ การเซตตัว ความแห้ง นี่ครับเพื่อนๆสวยงามครับ ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ ให้ ศึกษาและนำเสนอ อีกช่องทางหนึ่งนะครับในการสะสม นี่ครับเพื่อนๆครับเมื่อมวลสาร ความแห้งของเนื้อพระ ออกเป็นสีม่วงนะครับ สมเด็จท่านไม่ได้ทำพระ เนื้อสีขาวหรือเนื้อกังใส หรือเนื้อดำนะครับทำเกือบทุกสีนะครับ โดยเฉพาะสีประจำวันเกิดนะครับ นี่ครับสวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้ Navaphut Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ